สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนขอพระเจ้าอวยพร ท่านวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า วันนี้ พระคัมภีร์ที่อยากจะอ่านข้อพระคัมภีร์ก็ไม่ได้เป็นแค่ข้อเดียวนะครับวันนี้อยากจะอ่านหลายข้อเพราะว่า ความหมายก็ ลึกซึ้งและมีความหมายเนาะสำหรับเรา เริ่มต้นที่หนึ่งทิโมธีบทที่สองอาจารย์คิดว่าจะเริ่มต้นอ่านที่ข้อที่สาม ก่อนนั้นเนี่ยเปาโลกำลังพูดกับพี่น้องเอ่อเอ่อที่เมือง นั้นแหละแล้วก็ที่ทิโมธีที่เป็นลูกศิษย์ของเปาโลนะ ควรจะ ควรจะสอนพี่น้องในโบสถ์นั้นที่จะอธิษฐาน เพื่อคนที่มีอำนาจนะทุกคนที่มีอำนาจในเมืองของเขาในในชาติของเขา เอ่อเหมือนที่เราที่เป็นลูกศิษย์พระเยซูควรจะเฮ็ดเนาะใน ในในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับควรจะอธิษฐานให้พระเจ้า อวยพรพระมหากษัตริย์อวยพรหัวหน้าของเมืองเราหัวหน้าของหมู่บ้านเฮาผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน เพราะว่าทุกคนที่เป็นผู้นำต้องตัดสินใจหลายสิ่งหลายอย่าง และเราต้องขอให้พระเจ้าช่วยเขาตัดสินใจในทางที่ดีสำหรับ ประชาชนนะเพื่อเราที่เป็นลูกศิษย์พระเยซูจะมีสันติสุขแล้วก็จะดำรงชีวิตในทางของพระเจ้าได้นะโดยไม่มีอุปสรรคใหญ่เนาะฉะนั้นเป็นแนวที่ดีเนาะที่เราอธิษฐานเพื่อทุกคนไม่เพียงแต่ กลุ่มของเราเท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่นี่เปาโลก็ได้บอกบอกทิโมธีว่าการทำอย่างนี้คือการอธิษฐานเพื่อทุกคน เอ่อดีและเป็นที่พอใจพระเจ้า ผู้ช่วยให้รอดของเราทีนี้ก็กำลังอธิบายว่าพระเจ้าเป็นผู้ช่วยให้รอดนะครับ ทุกคนในโลกนี้ต้องการความรอดนะครับเพราะว่าเราทุกคน หลงทางทุกคน ก็ติดบาปทุกคนมีเคราะห์มีกรรมแล้วก็กำลังไป นรกนะครับเพราะว่าเรามีบาปติดอยู่ เราต้องการให้พระเจ้า ช่วยเราให้รอดนะครับมีพระเจ้าองค์เดียวที่เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ของคนทุกคนในโลกนะครับ เป็นไปได้สำหรับทุกคนนะครับ แต่บอกว่า พระองค์อยากให้ทุกคนรอดและรู้จักความจริง พระเจ้าอยากให้ทุกคนรอดนะครับ พระเจ้าไม่ได้แค่เลือกชาติเดียว หรือเอ่อกลุ่มเดียวเนาะไม่ได้แค่รู้เอ่อเลือกคนรวยหรือคนจนไม่ได้เลือกเฉพาะคน ที่มีความรู้มากหรือความรู้น้อย พระเจ้าน้ำใจของพระเจ้าน้ำพระทัยของพระเจ้า คืออยากให้ทุกคนรอด แต่อันนี้ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าจะบังคับให้ทุกคนกลับใจและเชื่อเนาะ พระเจ้าให้เรามีอิสระเสรีภาพทุกคนต้องเลือกเองเนาะ พระเจ้าอยากให้เราเลือกพระองค์ พระเจ้าอยากให้เรากลับใจเพื่อเราจะรอดได้ แต่ว่าไม่ได้บังคับ แต่น้ำพระทัยของพระเจ้าคือรักทุกคน เนาะ อยากให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครเนาะ มารู้จักกับเพิ่นเนาะ และมีความรอดนะครับ ฮาเลลูยา เพราะมีพระเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้น เนาะ มีพระเจ้าองค์เดียวนะครับ บางคนเข้าใจผิดเรื่องคนที่เป็นลูกศิษย์พระเยซูว่าเราเชื่อในพระเจ้าสามพระเจ้าเนาะ สาม เนาะองค์นะ แต่ที่นี่บอกเราชัดเจนว่า มีพระเจ้าองค์เดียว เนาะ แต่ว่าในพระเจ้าองค์เดียวนี้มีสามบุคคลเนาะ คือ พระเจ้าผู้เป็นพระบิดา พระเจ้าผู้เป็น พระบุตรคือพระเยซู แล้วก็พระเจ้าผู้เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ เป็น เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีความคิด เหมือนกันเนาะ มีใจเดียวกันในทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เป็นสามบุคคลที่เป็นน้ำ เดียวกันเนาะ เขาก็เลยบอกว่ามีพระเจ้าแต่องค์เดียวในสามบุคคล ในภาษาศาสนาเขาจะเรียกว่าตรีเอกานุภาพ หมายความว่าสามในหนึ่งเนาะ สามบุคคลในหนึ่งพระเจ้านะครับ มีพระเจ้าองค์เดียวเนาะ ไม่มีหลายองค์ที่เรานมัสการนะครับ มีแต่พระเจ้าองค์เดียว แต่ว่า มีผู้กลาง เนาะ คนเดียวในและมีคนกลางเพียงคนเดียวระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ คือพระเยซูคริสต์ผู้เป็นมนุษย์ พระเยซูได้ดำรงในสวรรค์ตลอดไปนะ ตลอดนิรันดร์ก่อนเนาะ แต่ว่า พระเจ้าก็รู้ มนุษย์ก็กำลังจะไปนรก เพราะว่าเราหลุดพ้นจาก บาปของเราไม่ได้โดยกำลังของเราเอง พระเจ้าก็สงสารเรา รักเรา แล้วก็พระเยซูก็ได้ ลงมาในโลกนี้ สมัครตัวเนาะ ที่จะลงมาในโลกนี้ ที่จะ เป็นมนุษย์นะ เนาะ รับร่างกายเป็นมนุษย์ เป็นเหมือนมนุษย์ในทุกสิ่งทุกอย่าง ยกเว้นแต่ ไม่มีบาปเนาะ เพื่อพระเยซูจะเป็นผู้กลาง ระหว่างพระเจ้าและมนุษย์ เนาะ พระเจ้าก็ยิ่งใหญ่เนาะ พระเจ้าเป็นผู้สร้าง จักรวาลในทุกสิ่งทุกอย่าง พระเจ้าก็บริสุทธิ์ มนุษย์ธรรมดาธรรมดาจะเข้าใจพระเจ้าไม่ได้และรู้จักกับพระเจ้าไม่ได้ ห่างๆมาก เพราะพระเจ้าพระเจ้าเต็มไปด้วยศักดิ์ศรีและมนุษย์เราเนาะก็มีบาป แต่ว่ามีผู้หนึ่งคือพระเยซูที่เป็นผู้กลางที่จะช่วยมนุษย์มารู้จักกับพระเจ้าได้ เนาะพระเยซูซึ่งเป็น พระเจ้าได้ลงมาในโลกนี้เกิดเป็นมนุษย์ เพื่อเป็นผู้กลาง เพื่อจะเป็นทางเชื่อมระหว่างมนุษย์และพระเจ้าเพื่อเราจะกลับสู่ สภาพดีกับพระเจ้าได้นะครับพระเยซูเป็นผู้กลางระหว่าง พระเจ้าและมนุษย์ ผู้กลางเพียงคนเดียวไม่มีคนอื่นที่เป็นผู้กลางนะครับ มนุษย์ก็ชอบที่จะพึ่งมนุษย์หรือศาสดาหรือผู้นี้ผู้นั้นที่จะเป็นผู้กลางนะครับ เพราะว่าเราทุกคนรู้เราก็มีบาปแต่ว่ามีแต่ผู้เดียวที่เป็นผู้กลางเราไม่ต้องพึ่ง เอ่อคนมนุษย์นะครับที่จะไปถึงพระเจ้าเราไม่ต้องพึ่งคนอื่น พึ่งแต่ผู้เดียวที่จะเป็นผู้กลาง ระหว่างเราและและพระเจ้าคือพระเยซู เรามีสิทธิ์เมื่อเรามาเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าที่จะไปถึงพระเจ้าโดยตรงเนาะ ไม่ต้องพึ่งคนอื่นไม่ต้องโทรมาหาอาจารย์เพื่ออาจารย์จะซอยไปถึงพระเจ้านะครับ เมื่อเจ้าเชื่อในพระเยซูเจ้ามีสิทธิ์ที่จะไปโดยตรงถึงพระเจ้าอธิษฐานขอสิ่งใดๆในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ เพราะมีพระเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้นได้มีผู้มีคนกลางเพียงคนเดียวระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์คือ พระเยซูคริสต์ผู้เป็นมนุษย์ พระองค์ได้สละชีวิตของพระองค์เองเพื่อไถ่ทุกคนให้เป็นอิสระจากการเป็นทาส ทำไมพระเยซูมาถึงโลกนี้ ที่จะเป็นผู้กลางเพื่อจะไถ่ บาปของเราไถ่เราให้ออกจากการเป็นทาสของบาป ออกจากเป็นทาสของมารออกจากเป็นทาสของความตายขอบคุณพระเจ้านะพระเยซู เป็นผู้ไถ่บาปของเราเป็นผู้ไถ่เราจากความตายเป็นผู้ไถ่เราให้อำนาจของผีมารซาตานและวิญญาณชั่วต่างๆนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่เรามีผู้กลางคือพระเยซู ที่ฮักทุกคนและอยากให้ทุกคนมาพึ่งพระองค์และพระองค์สัญญาว่าคันว่าเฮามาหาพระองค์ด้วยความจริงใจแล้วก็ด้วยความเสีย กลับใจจากความผิดบาปไม่ว่าจะเฮาเคยเหตุอีหยังก็ตามเป็นคนชั่วถึงขนาดไหนก็ตาม พระเยซูฮาเลลูยาจะไถ่บาปเฮาให้อภัยบาปเฮาให้เรากลับสู่สภาพดีกับพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยาพี่น้องครับพระเจ้าอยากให้เราทุกคน เป็นอิสระนะครับ ฮาเลลูยาพระเจ้าไม่อยากให้พี่น้องเป็นทาสของสิ่งใดๆ แล้วพระเจ้าอยากให้เรา เอออธิษฐานเพื่อทุกคน แล้วอธิษฐานเพื่อคน ที่เรารู้จักเนาะ ที่เขาจะมารู้จักกับพระเจ้าด้วยเนาะ เพราะว่าพระเจ้าอยากให้เขารอดเนาะ เพียงแต่เขาเองต้องเปิดใจมาหาพระเจ้าเนาะ ให้เราอธิษฐานด้วยกันโอ้พระเจ้าขอบคุณพระองค์ ที่พระบิดาก็ได้ส่งพระเยซูมา เพื่อเป็นมนุษย์กลายเป็นมนุษย์เพื่อ รับความผิดบาปของเฮา แล้วขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูก็ได้ฟื้นขึ้นและก็ได้ครองในสวรรค์ ในปัจจุบันนี้พร้อมกับพระบิดาและพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอบคุณพระองค์ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็อยู่กับเรา ให้พระองค์ทรง สอนเราดำเนินชีวิตที่มีอิสระเสรีภาพในพระเยซูคริสต์เจ้า ให้เรา อยู่ในความมั่นใจว่าพระองค์ก็อยู่กับเราและขอให้พระองค์ทรง อวยพรชาติของเราประเทศไทยหมู่บ้านของพี่น้องทุกคนให้พระองค์ทรงซอย ผู้นำมีสติปัญญาในการตัดสินใจทุกอย่าง และก็ให้เขามีน้ำใจที่จะ ที่จะ ให้คนที่เป็นลูกศิษย์พระเยซูมีอิสระเสรีภาพในทางของพระเจ้านำ ขอให้พระเจ้าทรงอวยพร ให้ โลกนี้ที่ปัจจุบันนี้ก็วิกฤตเนาะในเพราะว่าโรคโรคโควิด สิบเก้า นะพระองค์เจ้าก็ให้พระองค์ทรง ฮาเลลูยาให้มันหายไปในเร็วๆนี้โอ้พระองค์เจ้าให้พระองค์ทรงปกป้องดูแลพี่น้องให้พี่น้องก็ไม่ติดเนาะและคันว่ามีคนหนึ่งคนใดก็ติดให้เป็นอาการนิดนิดนิดน้อยน้อยและไม่เป็นสิ่งหนักหนักเนาะโอ้พระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระองค์ขอให้พระองค์ทรงขยายแผ่นดินของพระองค์ให้ทุกคนที่พระองค์ทรงรักเนาะมารู้จักกับความรอดของพระองค์ ขอสิ่งเหล่านี้ในพระนาม ของพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ไถ่บาปของเราผู้กลางระหว่างเราและพระองค์ อาเมนพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับสวัสดี